ถ้ามึงไม่มีความกล้าหาญมึงไม่สามารถที่จะมีจินตนาการได้เลย สังคมไทยเป็นสังคมที่อ่อนแอด้านนี้ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องมีต้นทุนอะไรแต่เรามีความกล้าหาญในการแสดงออกเราลองคิดดูอ่ะสมมติขายปลาหมึกย่างคนโง่ๆก็จะหิ้วสะพายปลาหมึกย่างขายคนโง่ๆก็จะ ขี่รถปลาหมึกย่างเหมือนกันแล้วมึงก็บดเหมือนกันทุกอย่างมึงเหมือนกันหมดเลย set up มาแบบเหมือนกันทุกอย่างแล้วมึงขายปลาหมึกย่างอีขายลอตเตอรี่แขวนอยู่ที่คอมึงก็แผงเหมือนกันหมดแล้ววิธีมึงก็เหมือนกันหมด มึงจงจนต่อไป มึงไม่ควรจะรวยหรอก ดังนั้นจำไว้เลยมันมีคนแหกคอก ดูตัวอย่างไอ้ซาเล้ง ขายกาแฟ เหมือนกันรถปิกอัพใส่กาแฟเหมือนกันไอ้หานั้นเอาอะไรมาตกแต่งจินตนาการมีเขาควายมีบ้าบอคอแตกมีกะโหลกกะลาหาห้อยเต็มไปหมดมันแต่งตัวให้ อลังการ เงินได้มากกว่าไอ้หานั้นเป็นสัปเหร่อใส่สูทเงินได้มากกว่า สร้างสรรค์ขายดี เห็นไหมนี่เห็นไหม คนกล้าแสดงออก จึงได้เงิน เห็นไหมดังนั้นจำไว้เลยไม่จำเป็นต้องมีต้นทุนอะไรแต่ต้นทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือต้นทุนทางจินตนาการคือความคิดสร้างสรรค์ นี่แหละคือการต่อยอดทางเศรษฐกิจของประเทศชาติที่เจริญเป็นอย่างนี้หมด ความคิดสร้างสรรค์มากกว่าวิสัยทัศน์ดีกว่าจินตนาการมากกว่า มันก้าวกระโดดสามารถชนะคนนั้นได้แล้วข้ามหัวไป แล้วไปสู่จุดสูงสุดได้ เหมือนเฉลิมชัย <laughs> คนโง่มึงจงโง่ต่อไป มึงโง่ต่อไป